สวัสดีครับ วันนี้Logspix เราพามาพบกับ Monkey ครับ 125cc ของ Honda นะครับ วันนี้ มาปล่อยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ เรามาดูกันว่าลำนี้แต่งอะไรไปบ้าง ของแต่งก็เต็มลำครับ สายจอดโดยแท้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มจาก คลัตช์นะครับคลัตช์ก็แต่งที่ใส่โทรศัพท์นะครับ เบรก ปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้สองข้างเลย นะครับแล้วก็ windshield นะครับ windshield ไล่ลงมาที่บังโคลนครับบังโคลนของ kitako นะครับ แล้วก็กันโช้คของ kitako เช่นกันครับ สองข้างเลยครับ กันสองข้างนะครับ แล้วก็มาไล่ดูที่ตัวถังครับตัวถังก็มี กันตัวถังถลอกนะครับ ฝาถัง ฝาถังครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ครอบแคร้งนะครับ kitako เช่นกัน แล้วก็กันใต้ท้องของ kitako นะครับก็ไล่ลงมาที่ครอบโซ่นะครับ บังโซ่ พักเท้า ที่จอดนะครับ ขาตั้ง ครับก็ไล่มาที่เบาะครับเบาะก็เปลี่ยนใหม่ ทุกชิ้นที่เปลี่ยนไปของเดิมมีให้หมดนะครับอยู่ครบนะครับ ดูด้านนี้กันบ้างครับ ใส่สัมภาระนะครับ ครอบคาร์บอนนะครับท่อไอเสีย พักเท้าเบรกเท้านะครับครอบแข้ง นะครับตุ้มก็ไม่เคยล้มครับ ใหม่ๆเลย ดูด้านนี้บ้างครับเต็มๆด้านนี้ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามา ดูหน้าปัดกันบ้าง นะครับ แล้วก็696 กิโลนะครับ โอเคมาสตาร์ทฟังเสียงซะหน่อย ปั๊มบนก็เปลี่ยนนะครับ สนใจยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดต่อมาได้หลังไมค์ครับ ครับ ลิงน้อยตัวนี้นะครับฝากไว้ถ้าใครอยากเอาไปดูแลครับ ติดต่อมาได้ครับ ราคาพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณมากครับ